โอ้โห ไม่เว้นแต่ละวัน สกัดจับได้แล้วครับทุกคน นี่คือแรงงานกัมพูชาหลบหนีเข้าเมืองนะครับ
มามามาเข้ามา เทยแยกต่างหากเด้อ กระเทยแยกต่างหาก
เอาละครับจ่าบอยมันจะว่ายังไงครับข่าวนี้คุยไว้เยอะนะครับคุยไว้เยอะ ขี้โม้มากเลยฮะ ว่าที่ เขมรนี่มีงานเยอะแยะมากมายเลยโอ้โห แล้วดูที่คนเต็มไปหมดเลย ไปดูว่ามันจะแถว่าอะไรครับมันพูดไปแล้วพอมันเห็นคลิปนี้มันก็เอาขึ้นมาพูดเลยครับทุกคนลองดูมันแถอะไรบ้างครับผม
เห็นถามมาเยอะนะว่าที่บ้านเนี่ยค่าแรงวันละสามร้อยกว่าบาทสี่ห้าร้อยบาทเนี่ยแล้วทำไมเขายังข้ามไปทำงานที่ฝั่งโน้นอ่ะ ก็คือตอนนี้นะสถานการณ์ที่ประเทศไทยนะ ก็คือขาดแคลนแรงงานอย่างหนักนะ จากที่คนกัมพูชานี่กลับบ้านกันนะ ก็คือคนงานที่อยู่ในประเทศไทยตอนนี้ แย่งกันนะ ก็ต้องขึ้นค่าแรงนะแล้วก็ นี่แหละไอ้เรื่องค่าแรงนี่แหละมันก็เป็นไอ้ จุดดึงดูด แล้วก็ บางคนก็เท่าแก่เขาโทรเรียกอะไรอย่างเงี้ยนะบางคนเขาทำงานที่ประเทศไทยมาหลายปีนะเขาก็ไม่อยากมาเริ่มใหม่นะ อย่างสมมติเขาทำงานตัวเนี้ยเขาทำมาสิบปีนะ เริ่มแรกเขาค่าแรงก็ไม่เท่าไรหรอกแต่ว่าเขาทำจนชำนาญเท่าแก่ก็ ขึ้นไปเรื่อยๆนะบางคนนี่ได้เป็นพันเลยนะ แต่ถ้าเขากลับมาประเทศตัวเองอ่ะเขาไปเริ่มใหม่อ่ะมันก็เหมือนไปนับหนึ่งใหม่นะก็เหมือนไปสตาร์ทวันละสามสี่ร้อยเนี่ย อีกเรื่องหนึ่งก็คือความต้องการแรงงานที่ประเทศไทยเนี่ยเยอะนะ ก็เลยแบบแต่ละคนนี่แบบ ผู้รับเหมาบางคนนี่คือต้องแบบ ขึ้นนะขึ้นค่าแรงเพื่อที่จะดึงคนนะให้มาทำงานให้อะไรอย่างเงี้ยอย่างคนที่เขาไปทำที่ประเทศไทยนะ เสียโอกาสก็เยอะนะ เออ อย่างงานเนี่ยอย่างคนที่อยู่ที่กัมพูชาเนี่ยก็ทำงานงานเนี้ย เขาใช้เวลาทำมาห้าปีหรือสิบปีอย่างเงี้ยเขาทำจนชำนาญนะ ค่าแรงของเขาอ่ะ ก็ได้แบบพอๆกับไอ้คนที่ไปทำงานที่เมืองไทยอ่ะเป็นสิบปีอ่ะนะที่นู่นได้ประมาณพันหนึ่งที่นี่ก็ได้ประมาณสามสิบเหรียญ มันก็พอๆกันนะแต่ว่า คนที่เขาเคยไปฝั่งโน้นแล้วคือเขาเคยได้วันละพันอ่ะนะ แต่ถ้าเขากลับมาแล้วไปเริ่มใหม่ มันก็ต้องเสียเวลาอีกหลายปีนะกว่าที่แบบเขาจะชำนาญงานนั้นนะ นะ เออ แล้ว เฒ่าแก่นี่คือโทรเรียกนะอันนี้จากที่ครูไปสอบถามนะ โทรเรียกแต่คนส่วนมากเขาไม่กลับกันนะ เพราะว่าเขาได้งานได้อะไรแล้วเขาไม่กลับกันนะแต่ที่กลับกลับไปนะถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะน้อยมากไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ เออ ไอ้ที่จับเอามาแถลงข่าวกันนะนะ
เอาครับทุกคน ลองไปฟัง คำพูดจากปากของแรงงานเขมรที่หลบหนีเข้าเมืองเขาพูดอย่างที่ไอ้บอยมันพูดไหมทุกคนลองไปฟังด้วยกันครับ ไปฟังพร้อมๆกันเลยครับผม
แล้วไปทำงานที่ฝั่งฝั่งไทยแล้วคนไทยเป็นยังไงบ้าง
คนไทยเขาเป็นคนดีใจดี จ้า ป้าเคยมาทำงานเมืองไทยเนี่ยคนไม่ละเวลาไม่มีข้าวกินไม่มีหม้อหุงข้าวไม่มีเสื้อผ้าอะไรเขาไทยคนไทยเป็นคนใจดี
ครับ
จ้าก็ไม่มีตังไม่มีตังค่ารถค่าอะไรเขาก็ให้นะ
ครับ
จ้าเสื้อผ้าอะไรเขาก็ให้ จริง
ครับ
คนไทยก็เป็นคนใจดีมีมาทำงานเมืองไทยไอ้ไอ้มีเงินเลี้ยงลูก ธนาคาร
ส่งธนาคาร
จ้า อายุกัมพูชาไม่มีกินเลย
แล้วอยู่อยู่โน่นไม่มีงานทำเหรอ
มีแต่ค่าแรงมันถูก
ค่าแรงมันถูก
จ้าค่าแรงมันถูก
ทางทางไทยได้ค่าแรงเยอะกว่า
จ้า
แล้วก็ใจดีด้วย
จ้าเลยค่ะเลยป้าเนี่ยอายุเยอะเลยเขาไม่เอาเขาไม่รับ
อ๋อทางโน้นนะ
จ้า
เลยมาทางไทย
จ้าแล้วไม่รู้จะทำยังไงมีแต่ตัดสินใจมาทางไทยอีก
นี่แหละครับทุกคน เป็นไงเหมือนที่ไอ้บอยมันพูดไหม คำตอบจากพี่เจ้าหน้าที่เขาถามสอบถามนะสอบถามป้าไป เป็นไงคนไทยคนไทยใจดี สำคัญเลยคือค่าแรง ที่เขมรถูกตอบชัดเจนมากเลยคำตอบเนี่ย ค่าแรงที่เขมร มันถูก และเขาต้องมาพึ่งประเทศไทยอ่ะ เขาได้รับความช่วยเหลือจากคนไทยเยอะแยะมากมายนะ ไอ้คนเขมรที่อินฟูทั้งทั้งหลายนี่เอาแต่ขี้โม้ ขี้คุยไม่มีใครให้ความช่วยเหลืออะไรคนเหล่านี้เลยชัดเจนมากไหมครับทุกคน มันบอกว่าไงบอกว่า อาคนถามมาเยอะเดี๋ยวจะตอบให้ ที่พวกเขาหลบหนีเข้าเมืองเพราะว่า เจ้านายไทยโทรตาม อ่า ดูมันบอกเฒ่าแก่โทรตาม แล้วก็ตอนนี้ที่ประเทศไทยขาดแคลนแรงงานมากแย่งกัน ดูมันพูดนะบอกว่าคนไทยแย่งกัน แย่งแรงงานกันขึ้นค่าแรงให้ นี่ก็เป็นแรงดึงดูดเป็นอีกเหตุปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คนเขมรหลบหนีเข้าเมือง อ้าว ไหนบอกอยู่เขมรค่าแรงเยอะไง มันดึงดูดยังไงบอกพอๆกับประเทศไทยเฮ้ยพอๆกันแล้วดึงดูดยังไงอ่ะ โอ้โห คือมันมันมีทั้งย้อนแย้งมีทั้งขิงใส่อะไรก็ไม่รู้ ของไอ้จ่าบอยมันเนาะ แล้วก็บอกเฒ่าแก่ไทยโทรตามคืออะไรอ่ะ โทรตามยังไง ในเมื่อเขาตั้งใจทิ้งงานไปเขาจะโทรตามเพื่ออะไร นะ โทรตามทำไม แล้ว พากันหลบหนีเข้าเมืองแต่ละวันบอกว่าส่วนน้อยที่จับแถลงข่าวนี่คนส่วนน้อยเฮ้ยทำไมส่วนน้อยมันจับได้ทุกวันเลยอะ แต่ละวันน่ะ และส่วนมากเฒ่าแก่โทรตามเขาไม่มา เหรอ ถึงขั้นเอาชีวิตมาเสี่ยง นะ เข้าป่า ปีนภูปีนผามาเนี่ย หลบหนีเจ้าหน้าที่เนี่ยกลางค่ำกลางคืน ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห ค่าแรงพอๆกันเขาต้องทำขนาดนั้นเลยเหรอแล้วดูป้าเขาตอบชัดเจนมากไหม ค่าแรงมันถูกเขาว่าที่นู่นงานก็ไม่มี ชัดไหม ที่นี่ค่าแรงแพงคนไทยใจดีด้วย ช่วยเหลือพวกเขานู่นนั่นนี่แล้วเองไม่พูดถึงสักคำนะไอ้คำดีๆเนี่ยที่เขาพูดออกมาไม่ไม่หลุดออกจากปากเองสักคำเดียว แล้วหน้าแหกไหมล่ะที่คนเขาพูดความจริงให้ฟังเนี่ย ที่นู่นอายุมากหน่อยก็ไม่ไม่รับแล้วมันจะรับได้ไงงานก่อสร้าง มันงาน มันงานหนักอ่ะเขาก็ไม่รับคือไปเขมรนะมีแต่งานก่อสร้างและค่าแรงถูกเขาจะรับได้ยังไงเขาจะทำได้ยังไง เองเคยพูดความจริงตรงนี้ไหม เนาะแล้วยังมีหน้ามาบอกอุ้ยคน เขมรที่มาประเทศไทยนี่เสียโอกาสนั่นน่ะ ถ้าเขาทำที่เขมรเนี่ย ห้าปีสิบปีเขาก็ได้วันละเป็นพันพอๆกับที่ประเทศไทยอ้าว คืออะไร มันเสียโอกาสยังไง ถ้าค่าแรงมันเยอะขนาดนั้นไม่มีทางบอกเลย ไม่มีทางคนมันจะมาน่ะ นะ คือบอแจ๊บเองคนนึงแหละ ถ้าค่าแรง เยอะขนาดนี้ มันก็ต้องทำอยู่บ้านอยู่ใกล้บ้านการเดินทางสะดวก มันไม่มีทางไม่มีใครจะโง่ขนาดนั้นหรอกนะ โธ่ พูดจะขิงอย่างเดียวจะเอาดีอย่างเดียวเลย นะ หัดยอมรับความจริงซะบ้างอาจารย์บอย อย่าอยากจะเอาชนะไทยประชาชนบ้านเองอ่ะเขาเดือดร้อนเขาไม่มีงานทำเขาตกตะกำลำบากให้ยอมรับความจริงข้อนี้ และไปดูศูนย์อพยพ ที่พวกเขายังลำบากกันอยู่แล้วน้ำท่วมเต็มเลยเนี่ยเขมรเนี่ยอย่าว่าทำเป็นเยอะประเทศไทยจริงๆบ้านตัวเองโหหนักหนาและไม่มีการชดเชยเยียวยาไม่มีการช่วยเหลือจากภาครัฐใดๆเลย ไม่คิดตรงนี้เลยไม่พูดตรงนี้เลย จะพูดเอาดีเอาเท่เอาหล่ออย่างเดียว นะ โธ่ แล้วดูเขาให้สัมภาษณ์ ไม่มีใครบังคับเขานะเขาถามเป็นไงป้าทำงานที่ประเทศไทยเป็นยังไงบ้าง คนไทยใจดีป้าบอกเลยคนไทยใจดีแล้วที่เขมรเป็นยังไงที่เขมรเนี่ย ค่าแรงมันถูกแล้วก็อายุเยอะเท่าป้าเขาไม่รับแล้ว ที่ประเทศไทยป้ากลับบ้านเขายังให้เงินค่ารถเลยเงินไม่มีซื้อข้าวเขายังให้เลยแบ่งปันเลยนี่ คือน้ำใจคนไทยเขาสัมผัสได้ขนาดนี้ แต่เองไม่พูดถึงนะ ข้อดีของประเทศไทยเนี่ย หาว่าคนไทยขาดแคลนอย่างเดียวเลย ไม่มีไม่มีคนงาน โทร เรียกคนเขมร แล้วเพิ่มค่าแรงให้เป็นแรงดึงดูด อะไร พยายามพูดแต่ ให้ประเทศไทยเสียว่างั้นเถอะ ถ้ามันดีขนาดนั้นน่ะ มันไม่มีทางไม่มีทางใครคนไหนมันจะหนีมาหรอก มันคือการหลบหนีเข้าเมืองไม่ใช่มาแบบถูกกฎหมายเข้าใจป่ะ มันคือความเสี่ยง คนเราถ้าไม่คุ้มค่าไม่มีใครเสี่ยง นะ หัดคิดข้อนี้ แล้วคนกลับไปตั้งเยอะแยะแล้วเอางานที่ไหนให้เขาแล้วงานวันละ ไอ้สามร้อยเองอย่าโม้เลยมันไม่มีทาง นะไอ้คนสามร้อย สามร้อยห้าสิบคือคนอยู่นานแล้ว คนเป็นช่างที่เขมรน่ะ คนทั่วไปได้ร้อยแปดสิบ สองร้อยยี่สิบ เออร้อยห้าสิบด้วย มันจะไปพอกินอะไร นี่มันคือข้อเท็จจริงที่เองต้องพูด ต้องเปิดเผย ไม่ใช่ปกปิดไว้อย่างนั้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกวันทุกวันที่ประเทศไทยเนี่ยที่เขาหลบหนีเข้าเมืองเนี่ย มันคือเรื่องจริง ไม่ใช่ไปใส่ใครไปใส่ความ นะ ต้องยอมรับความจริงแล้วรายได้มันดีจริงๆคนเป็นหมื่นเป็นล้านเป็นแสนเป็นล้านมาประเทศไทยเนี่ยเป็นไปได้หรือว่าค่าแรงเท่ากันทั้งมาขนาดนี้ มันคืออะไร โอ้โหนี่คือเองแบบ จะ พยายามแบบ แถเนาะแล้วก็ฟังให้เต็มรูหูนะ ว่าในคนเขมรพูดไม่ใช่คนไทยพูด เนาะ นี่คือความแตกต่างนี่คือความจริง ที่ต้องยอมรับ นะ หลบหนีเข้าเมืองโอ้โห เยอะแยะมากมายขนาดนี้ และเองก็พยายามโอ้โหถ้าเองแน่จริงอ่ะ มารับพวกเขาไปสินะพวกเขาใครประกาศเลยใคร จะหลบหนีเข้าไทยมาหา ไอ้จ่าบอยจะหางานให้จะให้รายได้เท่านี้การันตีให้พวกเขาดิพวกเขาจะไปหาเองไม่ใช่เองไปขี้โม้น้ำลายสร้างคอนเทนต์ไปวันๆนะแล้วก็ขิงใส่ประเทศไทยโธ่ มันไม่แน่จริงอย่างเงี้ย นะมันคนขี้โม้อะ เนาะและพอคนไทยพูดความจริงก็รับไม่ได้เองเนี่ยโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ ทิ้งให้ ไอ้บอยมีขี้โม้ต่อไปเนาะ ให้ประชาชนคนเขมรอยู่กับความทุกข์ยากลำบากนี้ต่อไป นะถ้าใครเชื่อมัน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับผม